สวัสดีครับ พีพีรถตู้นะครับ วันนี้ส่งมอบรถตู้หนึ่งลำนะครับ รถตู้ วี ไอ พี ลูกค้ามาจากสระบุรีนะครับ วันนี้มารับรถ ซื้อรถถวายวัดนะครับ รถตู้ วี ไอ พี ครับผม มาดูภายในกัน
ไม่คือตรงไหน มันก็มาคือครับ
ก็ รอรอจบๆนะครับ พีพีรถตู้นะครับผม ที่ดีที่เดียว ท่านไหนหารถตู้ วี ไอ พี อยู่นะครับ แนะนำมาดูรถนะครับผม มาดูรถจริง ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ขอให้เข้ามาดูรถก่อน ราคามาต่อรองหน้าเต็นท์นะครับ มีราคาพิเศษทุกคัน ส่งมอบรถตู้เงินสดอีกหนึ่งคันนะครับผม วันนี้เลิกดีนะครับ วันที่เก้า เดือนสุดท้ายของปีแล้วครับผม ก็ได้รถไปเที่ยวปีใหม่แล้วนะครับ รถครอบครัว ลำนี้ ท่านไหนกำลังมองหารถตู้นะครับ แนะนำนะครับ พีพีรถตู้ หล่อเต็มลำ ก็เดี๋ยวรอเวลานะครับ ล้อหมุน สิบโมงสี่สิบเก้า ลูกค้ามาจากสวนลุมพินีนะครับ กรุงเทพนี่เอง ก็ เดี๋ยววันนี้รับรถกลับบ้านเลย ท่านไหนกำลังมองหารถตู้นะครับ ไว้ใช้งาน เข้ามาดูได้นะครับ พีพีรถตู้ เรายินดีบริการทุกๆท่าน ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ เข้ามาดูมาคุยรายละเอียดปรึกษากันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ชิวกับพี่ได้พี่ไปได้เดินไปได้เดิน